อ่าสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สิบห้าครับตุลาคมหกสามฮะ
ว้าพวกมันเนาะ
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ทำอะไร
พอดีมาตกลงซื้อรถไถไว้หนึ่งคันนะครับคันนี้ Ford ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด
อันนี้ไม่ต้องอยู่กับ
นะครับสภาพสวยๆพร้อมใช้งานครับแห้งๆเดิมๆนะฮะ เจ้าของดูแลดีนะครับรักษาดีใช้ได้เลยนะฮะข้างในนี่
แต่ผมว่าข้าวข้าวข้าวเดียวไหว
เจ้าของบอกว่ายัดไส้เป็นหกพันหกหมดแล้วนะครับ
เนี่ยนะเอาคำขาเนี่ยนะ
ตัวนี้เครื่องที่หนึ่งครับ
ข้าวเดียว
กองเล็กนะฮะเกียร์ ซี เจ็ด เอ็น เอ็น นะครับ รถสภาพเดิมๆแห้งๆนะฮะพร้อมใช้ครับ
สบายผมมันต้อง
ที่ขายนี่แกบอกว่าไม่มีงานนะครับ
ไอ้เรื่องนั้นคนหน้านะ
ไม่มีงานนะฮะก็เลยขายออกจอดไปสองเดือนนะครับไม่ได้ใช้ ครับผมโครงดุลก็สวยนะครับ นี่ฮะเครื่องที่หนึ่ง
อ๋อ
นะครับผม
ที่
ที่หนึ่งกองเล็กนะครับ
คนไทยตกไทย
เจ็ดเจ็ดแท้นะฮะ ไม่มีทะเบียนนะครับคันนี้ นี่ครับ
ไปไหนไปแค่นะกลับไปเลยครับเพื่อนเลย
เดี๋ยวเจ๊ไม่ต้องเข้าไปเนี่ย ไปตรงตรงด้านแยกน้ำ
นี่ครับ
แล้วสายก็ขึ้นไปว่าโนก็เลี้ยวขวา
อุปกรณ์ติดรถก็จะเป็นด้านหน้าแล้วก็
ตามทางเนี่ยแล้วผมก็วนกลับไปหน้าเซเว่นนั่นแหละ
กินข้าวเนี่ย
หางเดี๋ยวไปใส่หางสามที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นหางชักล่องนะฮะตัวรถสวยไม่มีแตกร้าวครับนี่ครับ
ไม่ได้บรรทาง
เออนะครับ
เดี๋ยวจะเข็นกลับบ้านเย็นนี้นะฮะ เราตกลงซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้
อ่า เดี๋ยวผมก็จะออกไปทางนู้นแล้วไปดูไอ้บ่อดินนั่นมั้ง
นี่นะฮะ ก็รถแห้งๆเดิมๆสวยดีฮะเดี๋ยวคุยกับอาเจ้าของรถนะครับ คนนี้เป็นอานะฮะขับคันนี้อยู่ประจำ พี่สวัสดีครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างรถคันนี้ฮะ
โอ้ดีมากครับแรงเร็วครับเบา
แรงดีนะ พวงมาลัยเบา
เบาครับน้ำมันเครื่องไม่กินไฮดรอลิกดียกปื๊ด
ไฮดรอลิก อ๋อคนนี้พี่พี่ขับอยู่ประจำใช่ไหมคันนี้
ไม่ต้องเร่ง ครับผม
เหรอแล้วเจ้าของขายทำไมไม่รู้คันนี้
พอดีผมก็ไม่ไหวแล้วไง
อ๋อขับไม่ไหวอายุเยอะก็ยังไม่แก่
แก่แล้ว <laughs> อายุมากแล้ว
อายุมากก็อยากขับอ่ะนะ
พอดีไปแล้วขับหกล้อเอาหกล้อมาขับหกล้อเลย
อ๋อโอ้โหล้อไปขายคันนี้คันนี้ไม่ได้ใช้นะครับนะ
ไม่ได้ใช้ครับ
อืม แต่พี่ลองทดลองขับให้ดูหน่อยนะฮะ
ได้ครับ
แต่ลองให้
ลุกที่เร็วลุกเร็ว
ให้ลูกพี่แกขับให้ดูวิ่งให้ดูนะฮะ คันนี้เราขายแสนกว่าบาทนะครับแสนปลายๆนะฮะ ดูฮะเครื่องเครื่องติดง่ายเลยครับ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วเลยครับผม อันนี้สัมภาษณ์กันสดๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นยางหลังขอบสามสี่นะครับ เครื่องโอ้เครื่องกำลังสู้ เดี๋ยวเราจะไปใส่หางสาม ซี เอ็ม ที ที่บ้านนะฮะ ให้ให้อาเขาพี่เขาไล่ไล่เกียร์ให้ดูว่ามีเด้งมีหอนมีดังไหมนะครับการทดลองรถนะฮะทดลองแบบพื้นฐานเบสิกนะครับ เฟืองท้ายดังไหมอะไรไหมลองถ้าเราวิ่งนี่เราจะรู้เลยนะครับ ลองหนึ่งสองสามสี่แล้วครับ อันนี้พี่พี่แกขับไปเบาๆนะครับ
นี่ก็ถามไม่แรง ผมต่อมานะต้องปีสามปีต่อมาอะไรว่า ตีหนึ่งแปดห้า เอาเรียบ เยอะมาก
ท้ายก็ดีนะฮะไม่กึกไม่กักเลยนะครับแน่นดีนะฮะ เครื่องนิ่มครับผมโอ้เครื่องดังนิ่มเลย ข้างในมันหกมันหกหมดแล้วนะครับมีแต่เสื้อเท่านั้นที่เป็นฟอร์ดห้าพันนะฮะ คันนี้เจ้าของใช้เองครับ ทะเบียนเอกสารไม่มีนะครับคันนี้มีแต่ใบซื้อขายนะฮะ ก็เป็นรถที่เก่าแล้วนะครับ หลายสิบปี นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ให้รถบรรทุกมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รถถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวราคาจะแจ้งคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมนะฮะถ้าชอบและสนใจคันนี้นะครับรอชมราคาคลิปหน้าครับแสนปลายๆครับคันนี้ สวัสดีครับ